สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาดูผลออกวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แนวทางฮานอยครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ ครับเรามาดูพิเศษกันก่อนนะครับ พิเศษผมให้เด่นที่ เก้า กับ สี่ นะครับ เพราะผลออกนะครับ ห้าแปดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ห้าแปดศูนย์เจ็ดห้า ก็ถือว่าหลุดนะครับ ฮานอยพิเศษหลุดนะครับ เด่นในสูตรนะครับ ซึ่งตัวประกบมาด้วยกันเนาะ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ครับก็ถือว่าหลุดนะครับพิเศษเรามาดูฮานอยปกติกัน ฮานอยปกตินะครับให้เด่นที่แปดกับหนึ่งนะครับ เด่นที่แปดกับหนึ่งผลออกนะครับผลออกสามหกสี่สองหนึ่งนะครับ ก็เข้าที่หนึ่งตัวเน้นวิ่งลูดนะครับ ใครนำหนึ่งไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะเข้าตัวกลับนะครับ หนึ่งสองสองหนึ่งออกสองหนึ่งนะครับ ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวก็พาไปแต้มหนึ่งเนาะ พาไปตัวนี้ไม่มานะครับ หนึ่งไม่มาเป็นสามนะครับ ก็เป็นสามหกสี่นะครับ ก็พลาดไปแต้มหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเข้าหนึ่งวิ่งลูดแล้วก็ตัวเจาะหนึ่งสองสองหนึ่งตัวกลับนะครับ ครับเรามาดู วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผลออก แปดศูนย์สี่หนึ่งแปด นะครับ ซึ่งเด่นในสูตรหลุดนะครับ แต่ว่าตัวเจาะตัวประกบมันมาด้วยกันเห็นไหมครับ เข้าที่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ตัวกลับ สองตัวก็พลาดไปหนึ่งแต้มเหมือนกัน สองตัวห้าไม่มามาที่ศูนย์ครับก็พลาดไปเหมือนกันนะครับ <coughs> ซึ่งก็ไม่ได้ถึงว่าพลาดหรอกครับ เพราะว่าผมจับที่ห้าสี่เนาะ ไม่ได้จับที่สี่ศูนย์นะครับ แต่ถ้าว่าใครไล่จับทุกตัวสามตัวมันก็เข้าสี่ศูนย์เหมือนกันนะครับ กับเรามาดูแต้มรวมสามน้อยนะครับ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ ผมก็แนะนำให้ไปวิ่งลูดที่กิจกับกาเนาะก็ถือว่าเข้าที่ศูนย์ที่กิจ นะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ กิจนะครับส่วนกาหลุดนะครับแต้มรวมกาหลุดวันนี้ เรามาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวมก็มาดูกันนะครับพิเศษ พิเศษก็เข้าที่ห้านะครับห้า ห้าวิ่ง กับห้าลูปล่าง ครับพิเศษ แต้มรวมนะครับเข้าห้าบน ก็ห้าล่าง เข้าวิ่งบนลูดล่างวิ่งล่างนะครับ เรามาดู ปกติ ปกติไม่เข้านะครับปกติไม่เข้า ส่วน วี ไอ พี ก็ไม่เข้านะครับพอเข้าพอไปเข้าที่ศูนย์ นะครับเข้าที่เลขศูนย์นะครับเข้าตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า มาสองน้อยนะครับมาพิเศษ กับปกตินะครับก็ถือว่าเข้าทั้งสอง วิ่งลูดนะครับ เรามาดูชุดวินนะครับชุดวิน ชุดวินเข้าเจ็ดห้านะครับแต้มรวม แปดศูนย์ เจ็ดห้าแปดศูนย์ แล้วก็เข้าสามตัวนะครับห้าแปดศูนย์ ครับ นี่คือแต้มรวมนะครับใครนำไปวิน วินสองตัววินสามตัวเข้าหมดนะครับ แต่ว่ามันไปเข้าเฉพาะพิเศษ ชุดนี้ แปดศูนย์ก็มาเนาะแต่มันไม่มีสี่ นี่เป็นเลขสี่ ครับก็ถือว่าเข้าหมดนะครับอันนี้หลุด หลุด เลขเด่นในสูตรหลุดแค่ วี ไอ พี หลุด วี ไอ พี กับพิเศษนะครับ ส่วนปกติเข้าที่หนึ่ง สอง วี ไอ พี เลขเด่นหลุดแต่ว่าตัวเจาะเข้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะ ส่วนแต้มรวมเข้าหมดนะครับทั้งศูนย์ทั้งห้าแล้วก็วิน เข้าเจ็ดห้าเข้าแปดศูนย์แล้วก็เข้าสามตัวนะครับห้าแปดศูนย์ นะครับ กับเรามาตามกันต่อเนาะวันที่ยี่สิบสี่ ฮานอยพิเศษนะครับวันที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ เป็นการคิดการคำนวณเนาะเอาผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์อ่านเลขเด่นเท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีใครทราบนะครับว่าผลออกอะไรนะครับ การที่ลงแนวทางก็กลายเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับเท่านั้นนะครับ ทุกแนวทางมีความเสี่ยงนะครับนำไปใช้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทาง ก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดเนาะนะครับ ครับเรามาดูกันเลยเนาะ วันนี้ฮานอยพิเศษ วันนี้ผมจับให้แค่ จับให้น้อยชุดนะครับวันนี้ ฮานอยพิเศษ วัดใจไปเลยนะครับ ผมให้เด่นสี่ตัวเดียว ก็เจาะให้สามชุด สี่หนึ่ง แล้วก็สี่แปด แล้วก็หนึ่งแปดซึ่งหนึ่งแปดเป็นตัวประเอตัวประกบนะครับ จับตัวประกบมาด้วยกัน ส่วนสามตัว สามตัวก็จับให้สามชุด เก้าแปดหนึ่ง กับสองสี่หนึ่ง ครับฮานอยพิเศษ ส่วนสามตัว สามตัวไม่เน้นให้หรอกเนาะนะครับแล้วก็เอาตามนี้เลยสองชุดนี้เลย ครับเลือกเอาเลยนะครับ ก็เลขมันก็น้อยชุดอยู่แล้วนะครับ <coughs> ไม่เยอะ กลับไปกันต่อที่ ฮานอยปกติ ฮานอยปกติให้เด่นที่ศูนย์ ตัวเดียว ก็จับให้สามชุด ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด แล้วก็เจ็ดสามตัวประกบ ส่วนสามตัว จับไปสองชุดเหมือนกัน แปดเจ็ดศูนย์หรือแปดศูนย์เจ็ดก็ได้นะครับแปดเจ็ดศูนย์หรือแปดศูนย์เจ็ด ตัวหนึ่งครับ หนึ่งศูนย์สาม สามตัวตามนี้เลยนะครับก็ ก็ไปกันต่อที่ วี ไอ พี วี ไอ พี ผมให้เด่นที่เก้าตัวเดียว ก็จับให้สามชุด สามตัว แปดเก้าสอง สามแปดเก้า ครับตามนี้เลยนะครับสามชุด ครับเรามาดูแต้มรวมกัน แต้มรวมวันนี้ผมให้ โหลดที่เก้ากับสี่ วันนี้ผมชอบ ชอบทั้งสองตัวแหละเนาะแต่ว่าตัวไหนจะเข้าก่อน เอาสี่แล้วกันนะครับ สี่น่าจะเข้าก่อนเก้าเพราะว่าสี่มันอยู่ที่พิเศษนะครับส่วนเก้ามันอยู่ที่ วี ไอ พี นะครับ เรามาดูชุดวิน นะครับหกศูนย์เก้าสี่นะครับสามารถนำไปวิน ส่วนเบิ้ลนะครับเบิ้ลให้ สามชุด หกหก เก้าเก้า แล้วก็สี่สี่ นะครับ ครับก็มีแค่นี้นะครับแนวทางนะครับของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้เนาะวันนี้ก็ปล่อยให้อย่างละตัวนะครับก็ประหยัดงบ นะครับ บางทีให้ไปสองตัวมันก็มีโอกาส มีโอกาสทั้งเข้าทั้งหลุดเท่าๆกันเนาะครับก็ลองดูนะครับ ลองดูตัวเดียวกันดูนะครับ กับส่วนแต้มรวมนะครับก็เอาไปวิ่งไปรูดจิตกาได้นะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ กับสำหรับแนวทางวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ขอท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับ ให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเจ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ